สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสาน มื้อนี้พาพี่น้องมาทงไร่ทงนาคือเก่าพี่น้องหาอยู่หากิน มื้อนี้มาสอนครับหลังจากเมื่อวานไปแง่ไข่มดแดงมื้อนี้มาสอนสอนตรงหน้าพี่น้อง หาสอนเหนียวสอนแมงละง่ำ
จักสิได้บ่ได้ล่ะ
สอน แมงกีเต่าพี่น้องเลย เมื่อวานนี้ ไปหาเลาะกินของสูงพี่น้องแง่ไข่มดแดง มื้อนี้ มาป่าเอ้ยบ่แม่นมาป่ามา มาอะไรนะมาทงนาพี่น้องมาหาสอนว่าสิมีบ่ หากิน ตามวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้อง มันเป็นน้ำเก่า มันเป็นน้ำเก่าแล้วน้ำยังน้ำยังบ่แห้งอยู่พี่น้องตั้งแต่เกี่ยวข้าว หม้องหาอยู่หากิน ตาม วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย <coughs> มาเล่นตรงไร่ตรงนา ตอนลองเบิ่งดูมีบ่ สมซาสมลืออยู่บ่ มันเป็นน้ำเก่าพี่น้องยังบ่ได้แห้งอยู่ ผู้เพิ่นอยากสอนก็อยากสอนอยากสอน ก็เลยพามาพี่น้องจัดให้ แน่ไปเกี่ยงไหนแมงกีเต่าแล้วมาเด้อคนเอ้ย
ขี้เต่าตัวนี้น้อย
<coughs> อยู่บ้านเฮาเบิดอยู่เบิดกินพี่น้องค่ะ ขยันขันแข็ง ยามนี้ก็หาแง่ไข่มดแดง เก็บผักหวานพี่น้องไอ้ของกระป๋อมแหน่ แต่ว่ามื้อนี้อยากมาสอน มีอยู่บ่ ห่วย สอนไปเรื่อยสอนไปเรื่อยบ่ได้ขึ้นบ่ กวนน้ำกวนน้ำ อิหยังล่ะ
บาทสอง
ใส่แมงขี้เต่าพี่น้องใส่แมงขี้เต่า โอ้เป็นแมงขี้เต่าพี่น้อง เป็นแมงขี้เต่าเป็นเหนียวเอ้า
กวนซะก่อน
กวนคักๆมันก็สิขึ้นเองดอกปลาเกี้ยง
ทำไมยิ้มเห็ด
เซียนเนาะ ต้องมีความพยายามที่จังสิได้ อย่าไปตั้งใจคักเฮ็ดคือหรือบ่อยากนี่มันจังสิได้ไปเกี้ยง <laughs> มื้อนี้เป็นสีอึมครึมพี่น้องเพราะเมื่อคืนนี่ฝนตก หลังจากฝนตกแล้วบัดนี้ก็ไข่มดแดงล้วนๆเลยพี่น้อง น้ำมันฮอดไสนี่ โอ้ยายเบิดเลยบ่โอ้ยเบิดแต่หม้องสอนซั่นน่ะ เบิดแต่หม้องสอนสอนไปเรื่อยเลย พุ่นน่ะแม่นเบิดน้ำพี่ฮอดพี่ หลายคักหม้องสอน อยู่ในป่าล่ะเนาะ บ้านเมืองเขาเจ้าสอนยามเดือนหกพี่น้อง ฝนตกใหม่ เดือนหกเดือนเจ็ดแต่ว่านี่สอนยามแล้งพี่น้อง
อะไร
เขาเจ้าก็มาสอนกินหลายเทื่อแล้วเนาะ
อืม
อันนี้มามาล้ำเขาเจ้าเด้นี่
แข็งหลายเนาะนี่
เออสอนไปเรื่อย สอนล้ำไปล้ำมาอยู่นี่นะ ปรับลงมาสอนสองบาทโอ้ยบ่มีโลดเป็นไปบ่ได้เด้ ผู้เขาเจ้ากินกินจนบ่อยากเลย
นี่เป็นน้ำมาทั้งนั้น
น้ำเป็นปลา มีเบิดคุหม่องน้ำน่ะสอนเลย มีปัญญาเอามันบ่เดี๋ยวนี้ อยู่ในป่าภูหกพุ่นน่ะ
แมงดานี่หลาย
กินบ่ได้บ่ลูกแมงดาพุ่นเด้น้ำไม่หลายพุ่นน่ะให้หลายๆพุ่นฮะพุ่น
ใส่น้ำเลย
พุ่นน่ะแก่ผู้
จะมาเป็นเอาเนาะ
สอนน้องแรก บ่มีพี่น้องเลยย้ายมา เป็นน้องใหม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องเพิ่นสูบ
คุณที่มึงเบิ่งนี่หั่นน่ะ
เพิ่นสูบแล้ว มันแห้งพี่น้อง ก็เลยมาหาสอนแบบนี้แหละครับ
เอากุ้งซะก่อน
มีทั้งกุ้งทั้งปลาบ่ มีทั้งกุ้งทั้งปลาพี่น้องเลย
เห็ดกุ้งบ่
น้ำหน่อยๆแต่ว่าปลาปลายังหลายอยู่พี่น้องปลาซิว ปลาคอก็มีบ่ ปลาคอก็มีน้อยเนาะ
อันอันอันบ้วนคุยกันน่ะปลาคอเด้อลำบ่เด้อ
ปลาคอปลาซิวพี่น้อง กุ้งก็มี
ปิงก็มี
ปิงก็มีบ่
เอาปิงขึ้นไปถิ่มเพื่อหนึ่งเหรอ
ย่านให้มันยังปิงซื่อ
เอาอยู่บ่ปลากระดือ
แล้วแต่แล้ว
กูจะเอาไปเลยกูเอามาตากเลย ตากให้พ่อกูอยู่กูก็ตั้มมาหู
น้องน้อยๆพี่น้องโอ้เดี๋ยวปลาคอนี่ปลาคอนี่เอาไปเร็วเร็วปลาคอปลาคองมเลย ได้บ่ มูขี้ตมมูขี้ตมคันลงไปลึกๆนั่นเด้
อะไรกันนี่
ปลาคอพี่น้องได้แล้ว
หลายตัวอยู่เด้
ปลาคอหลายตัวอยู่เด้
เอาบ่มีถุงนะอ้อยเอาบ่หอย
มันจะมีหลายตัวอยู่เด้ปลานะ
โอ้ยหลายคนเลยเนาะลงมาบ่บ่กดอยู่ป่านี่แต่ปลาคอ ป่านี่ก็ได้ได้เอาเมื่อแล้วเด้ป่านี่ก็ได้ฮะป่าได้ป่าก็ได้เอาเมื่อแล้วเด้ บ่อันที่เราคิดไปส่งน่ะ
ก็สอนปนกันล้นแหล้วเนาะ
ปลากระเดือนั้นมันบ่อึดล่ะ
ขี้ต้มลมมานั่นบ่ยันนี่
ย่าไปเอาเหนียวซะก่อนที่
ไปก็ไปที่
ไปเอาเหนียวซะก่อนไปซะก่อน ให้น้องเครื่องอยู่
แน่ ผู้นึงได้ผู้นึงจะได้ปลาผู้นึงจะได้เหนียวบ่นี่
เอาลองเลือกก่อนไป ตัวใหญ่ปลาคอบ่ได้มัน
ใส่
ตัวใหญ่ ปลาคอว้า เนี่ย โอเค กุ้งมันก็ขึ้นหิ้มเลยเนี่ยกุ้งนะ
เนี่ยเด้เด้ปลาคอบอนอยู่น่ะ ปลาคอบอนปลาคอบอน นั่นเด้นั่นน่ะ
มันสิได้มัน ปลาคอบ่อนปะ
ถ้าเที่ยวปลาซิวได้พี่น้องเลยปลาซิวหลายๆ ปลาซิวได้บอนอยู่นี่นี่แม่นเบิดเลยปลาซิว ไปแล้วปลาคอไปแล้ว
ตายแล้วสรุปกันเลยกัน ที่ผมมันข้างขึ้นเด้อ ไม่ได้ไม่ได้
ปลาเสื่อมก็มีบ่ มีหอดปลาเสื่อมเนาะแถวบ้านได้มันแห้งเองบ่อ้อยนี่
เขาสูบหน้าปาง
โอ้เขาสูบบ่ โอ้
หาบ่เห็นก็คือแต่เก่า แต่ว่าเขา
เขาเจ้าสูบเสนาปังพี่น้องน้ำก็เลยแห้ง
งมเด้อปลาเข็งน่ะ น้องบ่เป็น เสียงขึ้นบ่
เออ ปลาเข็งปลาซิวปลากระเดิดมีเบิดนั่นแหละ อุ้ยตัวบักไงหนึ่ง เอาไหมเอาไหมอยู่นี่แหละ
อยู่ในปลากระเดือดเจ้าเอารถเนาะ
ปลาคอพี่น้องเลยโอ้ตัวบักไงหนึ่ง นี่นี่นี่กดเอาเลยอยู่นี่แหละ นี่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 
ทิมปลากระเดือดซะก่อน
ปลาสังแยงระวัง เจ้าบิดนั่น
โอ้โอ้โอ้ไปแล้วมาทันมา
สอนเลยเจ้าจะไปงมสอนเอา สอนไปเรื่อยมันที่มีเองมันที่ถือเองมัน
งมเด้อ น้ำอันตึกอันนั้นห้อยเฮานั่น
ใหญ่เติบยวนบ่
อืม เอากุ้งก่อน คุณน่ะเจ้ามึงไหนคุณน่ะ ปลาสะแงงก็เอาอยู่บ่น้อย ยันมันปักมือ
เอารถบายังก็ได้เพราะแต่มันได้
ไปบดปลากระเดือดออกมา มันก็ยันไม่ปลาคอมาอยู่นี่ ไปบ้างระวังเขาไล่ปลาคอ คุณน่ะ ได้แล้วบ่
ได้บ่
งมมาเด้องมมาเด้อ งมไปปลาอันเก่งจ้ะ คือบุ้ยไปหุ่นอ่ะ
มีหลายตัวอยู่พี่น้องปลาคอ
เปิดก็สิใส่ถุง
อืม
ใส่ถุงเขาก็ไปสอนแล้วเนี่ย
เอาไปมาเดี๋ยวปนนอนอยู่ได้ปลาคอกันเลย
ได้สองแล้วเขาน่ะ ก็ได้สองเลยเด้ อ๋อ พออีกมาเบิ่งกุ้ง
นี่นะไปจะซ่อนซ่อน
เนี่ย ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เอาละซ่อน
ว่ามันลมอยู่นี่แต่ว่าป่ามนจึงอยู่นี่ดอก
กุ้งกุ้งขึ้นอันนี้กุ้งขึ้นมึงนะเขาควรเลยกุ้งขึ้นเราหุ่น
กำลังขมักเขม้นหาพี่น้อง
ไหนกุ้งว่าบอกกุ้งกุ้งกุ้ง
หาอยู่หากิน
น่ะน่ะ
ตามวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
น่ะกุ้ง
นี่
เอาเบิดเลยอันนี้ปลาเสี้ยวก็เอาเลยเนาะสะสอย
เอาบ่ลดแล้วเนาะเอาเลยเอาเลย ทีมงานยังกวนเอาปลา กวนไปกวนมาน้ำขุนเอเล่พี่น้องคุณน่ะ ปลาคอมันได้เห็นบ่ วนเอาปลาคอตัวหนึ่งพี่น้อง
ได้ปลาเข็ง
แย่ทำได้ปลาคอตัวนี้
โอ้ยตัวหักแขน
ซ้ำแขน นี่น้องซ้ำนี่พี่น้องนี่ปลาคอเขาแขนน่ะเอาไปไม่ยาเอามันนี่
มันมาแม่นหน่อยโตด้วยเนาะ
ปลาคอหลายตัวอยู่สิจับกับพ่อพ่อสิได้พี่น้องเพราะว่า มันยังแห้งอยู่
คนกันดูเดือดดีจัง
มันเป็นยังไงมันเป็นน้ำข้นบ่เป็นมวยบ่หรือจังได
ทำเงินอยู่
น้ำขึ้นหน่อยๆหนึ่งคือเอาปลาปลาบ่ได้ มันมุนขี้ตมจงในขี้ตมเลย
ฮะ ปลาเค็งง่ายอันนี้ มันดิเออปลาปลาเค็งง่ายอันนี้ สองเทื่อ
พยายามเอาปลาคอตัวนี้มันได้พี่น้อง
นี่ปลาเพียงปลาเพียง
หาอยู่หากิน ตามภาษาชีวิตอีสานพี่น้องนี่แหละ วิธีอีสานของแท้พี่น้อง หลังจากที่เขาแล้ว สูบหนองสูบหยังแห้งแล้วก็หาปลาแบบนี้หาปลาขอนพี่น้อง ดีกว่าเราไปซื้อตลาดซื้อตลาดแพงพี่น้องแล้วครับเขาก็บ่แซ่บ สู้เอาหาแบบของธรรมชาติบ่ได้เนาะไปเกี้ยง มักบ่หาปลานี่
มากแล้วเรา แล้วนี่ล่ะ
มักอยู่บ่ปนปลาเจ้านะ
ฮะ
มักอยู่บ่ปนปลา
เรียกเก็บใบอันนั้นมากินกับ
ผักขี้ขมอยู่หน้าห้วยย่างอ่อนอ่อน ข่อยเห็น งามคือหยังนี่โอ้ย
เก็บมาเลย
จังว่า ว่าสิไปหาเบิ่งผักกุมอยู่เด้ มันออกแล้วบ่เจ้าว่า
ไม่ยุ่นนะ
เขาเอาใบมันบ่ไปคั่นสมหรือเอาดอกมัน เอาใบอ่อนมันบ่
เอาไปขั้นสุก บ่สด
อืม
ก็แบบเขาไปกิน
ต่อไปสิไปหาผักกุมพี่น้องพี่น้องรู้จักผักกุมบ่
พักคุม ที่บอกน้ำยาให้ไปหน่อย
กำลังแขนเอาปลาพี่น้อง <laughs> ปลาคอยังหลายตัวอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าเอาบ่ได้ แต่ว่าได้แล้วก็มีได้ยักตัวแล้วปลาเกียงปลาคอ
สามแล้วล่ะ
ได้สามแล้ว เขาซอยได้ยักตัวแล้ว ฮะ
สี่ตัวตัวไปก็ล็อกสอง
ได้สี่ โอ้ มวยสุ่มพี่น้องได้ปลาคอสี่ตัวแล้ว พูนปานไปอยู่แจพุ่นหมดแล้วปานนะ
ว่า ไม่ได้ละล่มหมด
บ่เมื่อยไหนมันสิเที่ยงบ่แห้งไอ้เด้เดี๋ยวนี้ สิเที่ยงแล้ว
หน่อยก็เมื่อละเฮาก็
จักหน่อยก็เมื่อแหละ
ไปล้างน้ำยางซะก่อน
หลังจากที่คนเอาแล้วกับบัดนี้ หลังจากคนเมื่อแล้วก็นกพี่น้องนกเจ้ามาลง
ไม่ได้มันดอกมันอยู่เลิก
แต่ว่าตอนนี้ก็แดดร้อนเป็นตะนายเลยพี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี่ กลางเว้นมาผัดแดดร้อนพี่น้องช่วงนี้ อากาศ แปรปรวนปวนแปร อีกจักสามสี่มื้อก็แห้งหนองนี่เนาะใกล้แห้งแล้วเนาะ ผู้ใดปลาคอตัวนี้เสียดผู้ใดเนาะนี่เนาะ
ตม
ครับพี่น้องหลังจากที่สอนแล้ว เมื่อยพี่น้องใส่เวลาอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่หนองเดียวนี่
ยองปลาคอ
เมื่อยแอแล่ บัดนี้สิพากันลงไปล้างอยู่น้ำยั่งพี่น้องเพราะว่าบ่มีน้ำล้างอยู่นี่
ตรงไหนหน่วยใหญ่ใช่
ถ้าบ่ล้างก็เมื่อบ่ได้ครับพี่น้องมันแต่ขี้ตม
หอยเซรี่
แต่ว่าปลาได้ทุกคนอยู่แม่นบ่
ได้โถ
ได้ทุกคนพี่น้องเดี๋ยวล้างแล้วค่อยเบิ่งเนาะ ปลาเกี้ยงเมื่อยอยู่บ่
มาทันละ
คุ้มค่าเลยบ่มานี่
ค่ะ ม่วนเป็นม่วน
คุ้มค่าเพิ่นว่าพี่น้อง
ข้าวออกกำลังกายอยู่
บ่เคยไปป่าไปดงจักเทื่ออยู่แตะบ้านเฝ้าตะหลานมื้อนี้พามาทงไร่ทงนาพี่น้อง
นี่
ล่างน้ำยัง
ล่างแหละนี่งาม
ไปอันสองกระซอย
ไปยังยังยัง
กับเขา
เข้า ยังไม่กินข้าวอยู่แต่เช้าหน่อยยังข้าซ่อนอยู่
ยัง ข้างสิไปล้างน้ำยั่งพี่น้องเลย
ปนุตม
อันนั้นบักหอยในถุงดำน่ะ หอยจูบพี่น้อง
เที่ยงมาเอาใส่แม่
ไปย่างไป
ไม่ใส่แม่ อะไรก็มาสะดวก
ไปล้างพี่น้อง <laughs> ย่ำแรงนี่หาน้ำล้างยากอยู่เด้เนาะ ย่างมาล้างน้ำยั่งพี่น้อง นี่ต้นพะกุมแม่นบ่พะกุมนี่เนาะนี่ นี่ยอดมันอ่อนนี่
ยังมาสอนลงได้ปลารถตัวหนึ่ง
นี่พี่น้องต้นพะกุม นี่แหละครับ เป็นจังซี่พี่น้องพะกุม เอายอดอ่อนไปคั่นสมพี่น้องแซ่บๆ
ใช่ปิงหรือเปล่า ทำไมคันจัง
ลงมาล่างลงมาล่างหลังจากที่สอนแล้วก็มาล่างพี่น้องน้ำยั่งกันนี่ โอ้ลมลื่นพี่น้องเย็นเย็น
ปลาบ้อนบัวเหรอลูก
นี่ล่ะใครจะเอาที่บังเจ้าหล่ะได้ปลารถตัวบางใหญ่
ชุดนี่เหรอวะติ
เป็นพื้นที่
ปลารถไปเดี๋ยวปะเกี้ย
เป็นพื้นที่น้ำยั่งพี่น้องเลย
กลับมาล่ะแม่
สองข้างฟังห้วยนี่เป็นเป็นกอไผ่บ้านกอไผ่ป่าพี่น้อง
นี่แหละพออิ่มที่คนเบิ่งหลายมันลุยตรงหมู่บ้าน
บ่ บ่อึดอยู่อึดกินพี่น้องเลยหน่อไม้หลายคัก ล้างน้ำยั่ง เย็นดีบ่เย็นบ่
โอ้ยเห็นพอจากลอย
ลงไปลึกๆก็หันเนี่ย
มีเสื้อโลก
ลำพะยัง นี่แหละน้ำลำพะยัง
ล้างปูล้างปลาล้างกระต้นกระตัวพี่น้องเลย
ไหนดูซิมีปิงไหม เป็นตะสดเป็นตะถึงอันนั้นแค่อันคู่ได้คุณ
พูดในหางมานั่งคุณเด็ก
อืม
งอมมาดูมีหอยกาบปี้บ่น่ะ
พอพอประท่านได้อัน
แล้วมีหอยโดนแค่นั้นมีโดนนะ
เอาเนี่ยไปซ้ำอยู่ต่อฟางหอยไปซ้ำอยู่ต่อฟาง
บ่ห้อยกับกี้ก็หลายได้น้องนี่
ได้ทันที
น้ำยั่งน่ะบ่มีคู่หมองห้อยกับกี้นั่นมีแต่หน่วยใหญ่เสียวหลายส่ำใด
ลกก็
บ่ห้อยกับกี้พี่น้อง
เนี่ย นายโยนปลาสวดทงมึงไง
ฮะ
ปลาสวดทงน้อยขึ้นนี่นะ
บ่
อะไรลายลีๆจะไม่เป็นมือเป็นมือ
อ่ะล้างล้างล้างพากันล้างตนล้างตัว
ล่างของก่อน
เย็นจ่อยๆพี่น้องโอ้ยว่ามันอยู่ในอัน ห้องแอร์บ่น้ำเย็นคักเด้
ก็ป่านนี้ได้ทำ
เย็นจ่อยๆพี่น้องน้ำน้ำน้ำซึมทรายพี่น้องเลย
นี่แม่ปลาสวดทงน้อย น้องมีปลา
น้องมี
เดือนสี่เดือนห้า
บ่อนบัว
ยามแล้ง
มีปลาฟาง
โอ้ย
บ้านเมืองเขาเจ้าฮ้อนพี่น้องทำมาตึกแหน้ำยั่งเนาะเย็นจ่อยๆพี่น้องจนหนาวพี่น้อง
หันไหล
เพราะว่าเป็นน้ำดินทรายพี่น้องน้ำดินดาดเหนียวโอ้มัน มันมันเป็นดินเหนียวพี่น้องข้างล่างแต่ว่าข้างบนเป็นดินทรายเลยเย็นบัดนี้
หอยอันนั้นเลย
น่ะอู้เยอะแยะเลย
อีหยัง
หอยกับพี่
หอยจี้
หอยกับกี้
เยอะแยะครับผม มันเหงาไหม
พอดีเสียวเมื่อน
หลายพี่น้องหอยกับกี้
ตัวฝั่ง
หมกหม้อ
คนไหนฝนเปียกที่มือเท่าไหร่ โอ้เขาบอกอุ้ย
ได้บ่ยายนี่
หอย
ให้พี่น้องเอาเบิ่งของเพิ่น โอ้ยพี่น้อง บ่ต้องแย่งบ่ต้องแย่งน้ำ ปลา
แต่หน่วยใหญ่ๆหรือ
เอาแม่
ปลากระเดิดปลาคอพี่น้องเลย
เอาไหมเอาไหมที่เอา
สมสมสมที่ตั้งตารอคอยมาหาอยู่หากินพี่น้อง อันนี้ได้ป่ะเนี่ย
โอ้ย
มันตื่นเต้น ลอยน้ำ
ลอยน้ำ
ดีกว่าดีกว่าสิอยู่อั่นบ้านซื้อพี่น้องอันนี้ปลาคอพี่น้องเลย
เลย ลอยหลายหลายปลาอันนี้ ใช่
ที่เอาอยู่บ่หอยกี้ใครที่เอา
เมื่อกี้หลาย
บ่เอาเฮ็ดบ่เป็น เอามาต้ม
ปลาคอ ปลาเข็ง ปลากระเดิดพี่น้องโอ้
นี่เด็กของเฮา
เฮ้ย นี่แมงดาพร้อมบ่นะ
เอออันนี้
ที่เขาไม่แม่งหนา ของเข้าไผของกูละ
เห็นเด้อันนี้กระถุงหนึ่ง
แมงดาพี่น้องในแมงดาพร้อม
ร้ายบ่หอยกี้
เมื่อกี้หลายอ่อยเลย หลายเฮา
ได้ทุกคนพี่น้องเลยบ่ผิดหวังใส่ฮอกกี้
เมื่อกี้บ่ละอุ้ยเจ๊อยู่แกน่ะ
พี่น้อง
ได้เหงาไหมน่ะ น่ะน่ะเข้าไปเลยน่ะ
ฮอกกี้ หลายหลายพี่น้องเลยอยู่ตามตอฟังแบบนี้พี่น้องหลายครับน้ำยั่งถ้ามีถ้ามีแบบนี้น่ะหลายพี่น้องหอยกับกี้
บ่เห็นค่ะบ่ไม่ทำไม
นะ เดี๋ยวจะบอกหอยกับพี่มาเห็นหอยกับพี่
ผู้เฒ่าเล่นน้ำพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อบัดนี้ อยู่แต่เฮือนบ่ออกทงนาเตือมาพ่อน้ำเล่นน้ำพี่น้อง ล่างในบักย่างนาเจ้านะ
เป็นหนายังบอก
โอ้ในเอิกเจ้าน่ะล่างแน่ดีๆแน่พุ่นน่ะ
เอาคุณน่ะ
เขาซอยทั้งหลังมันแต่ขี้ตมทั้ง
คุณน่ะ
ตาเสือเจ้าน่ะ ลงไปล่างจังได๋ล่างบ่หลอนมันแน่ในเสือมันแต่ขี้ตม ไปล่างไหมล่างไหมโอ้ย
แรงขึ้นเนาะ
เออ
นี่ค่ะ
ผู้เฒ่าพี่น้องแต่ว่าล่างบ่เกี่ยงซ้ำเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเลยไล่ขาลงไปล่างไหม โอ้ย
ไม่ได้ต้นตัว
ลงไปเลิกๆก็หันได้ไหมเฮ้ย
มามันหลอนมาหลอนอุ้ยเหงาเดียวจะก้อยหอยกับกี้
เอามันหลาย
เอาเมื่อฟัง
อยู่กับธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
เอา หลายใช่ปะ
มีแต่กอหน่อไม้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ป่าเนี่ย
มันหนาวก็ไม่แรงคืน
ผักกุมก็มี
ขนาดกุ้งก็มีแค่แต่ก้อยขนาดกุ้งเขาควรล่ำอ่ะมีกุ้งน้อยคือ
เอายังวันปลาสดช่วงของเราเป็นมือเป็นมือ
ไอที่เอสล่ะ
เป็นห่วยเป็นว่างพี่น้อง ลมลื่นดีเห็นปลา หาตึกแหน้ำน้ำน้ำว่างแบบนี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโนนทรายครับ ต้นตึงก็เป็นกอกอหน่อไม้ ข้างบนแดงก็อยู่น้ำน้ำหิมหัวแบบนี้แหละพี่น้อง ยามเฮามาหาแง่ ไปบ่ เมื่อบ่บัดนี้
กันมามุ้ยแบบกับปล่อยซะแล้วไหนมันน้อยป่ะวะ
ปลาเมื่อพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าเที่ยงกว่าแล้วพี่น้องยังยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่ เมื่อนี้หิว ข้าวตาล่างตาลายเลยพี่น้อง
เว้าก็บ่ถูกแล้ว ฮะ
ขึ้นไปเอาทางน้ำยางที่มันหลายฟังอันต้นต้นอันไปน้ำโลดนะ
ปลาเมื่อ เออ เอาไปเอาไปลวกเลยเนาะ
ลวกแล้วก็มาพัด
ก็ไปต้ม ต้มคือกันกับอันผักเสีย
ครับพี่น้องหลังจากที่ สอดมาแล้วก็มาล้างตัวล้างตัวอยู่น้ำยั่งพี่พี่น้อง ล้างแล้วก็สิได้เมื่อพี่น้องเพราะว่ามัน บ่ายโมงแล้วพี่น้องมากินข้าวเที่ยง ครับก็อย่าลืมพี่น้องฝากติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสานนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ย เพราะว่าจะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้เบิ่งกันสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ